หมอยุงั้น หมอหัวเนี่ย
เอา
ขนมจีนน้ำยาตีนไก่
เอา
มีปลาทู มีพริกแห้ง
ใส่อะไร ใส่พริกแห้ง
มีหอมแล้วก็กระเทียม
อืม
แล้วก็กระชาย
กระชาย
แล้วก็ข่านิดหน่อย
ข่า แล้วพวกเนื้อปลาใช่เลยปลาทู
ปลาทูปลาอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบ
นี่ใช้ปลาทู
แต่หลักๆก็ปลาทูนั่นแหละ
แล้วก็มีตีนไก่แล้วก็ลูกชิ้นนะ
ใช่ อ่ะไว้อะใส่ต้ม
ใส่เครื่องต้ม
ต้มให้สุก ก็ปลาทู
นี่ต้มให้สุกเลยใช่ไหม
ใช่
แค่นี้ใช่ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวหม้อเริ่ม
อันนี้ตำปลาทู ปลาทูอย่างเดียวเหรอ
ปลาทูที่ต้มเมื่อกี้นั่นแหละ
นู่นเห็นไม่เหมือนตัวนู้นในตัวนู้นไปนอนแล้วนู่นนะ โยมเอาแบบนั้น
เนื้อปลากับพริกแกงที่เราตำไว้เมื่อกี้เอามาคนใส่กัน ใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นเด้อ ใครอยากสะดวกตำก็ตำ แต่นี่ปั่นเอาขี้เกียจตำ ฮึบ
อันนี้ต้มไว้เท่าไหร่นะ จนเปื่อยนะ
45 นาทีอ่ะเกือบชั่วโมงเลย
ว่ามันกระทุ้งแรง อุ้ย มันอยากจะออกอ่ะ
อยากจะออก สำลักมันเข้ามันต้องผ่า
โอ้ก็แต่ในใบ
เดือดใส่น้ำเดือดใส่อะไรพริกแกง
ใส่ปลาที่เราตำไว้นั่นไง ปลากับเนื้อปลาทูที่เราตำไว้อะกับพริก แกงที่เราต้ม น้ำล้างครก
นี่ใส่น้ำลังกกนะ
เสียดาย
แหวบ
โอเค ข้นอยู่พี่คุณ ข้นอยู่
อันนี้ก็รอให้เดือดแล้วก็ปรุงไง
ใช่
อันนี้ปรุงรสใช่ไหม
ใช่
ใช่น้ำปลาร้าลงไป
อย่างนี้
2
นู่นไปนอนนู่นไป
ทัพพี
ข้าวหอมนู่นไป
ตาม ใส่ตามชอบ
ใช่ใส่ตามชอบ แต่ก็ประมาณนี้แหละ
อะไรอีก
รสดี
รสดี
ครึ่งช้อน ผงแซ่บ
ผงชูรส
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย น้ำปลา
น้ำปลา
ประมาณ
ประมาณการออก
น้ำตาลน้อยนึง
น้ำตาลนิดเดียว ห้ามให้มันหวานเด็ดขาด
มันหวานไม่ได้น้ำยาป่า
อืม
แต่ถ้าคนชอบหวานก็ปรุงหวานได้
มันน้ำยาลาวใช่ไหมเหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่น้ำยาป่า ซิมตัวปะดิ ใส่พระเอกของเราลงไป
อ๋อนี่ใส่ตีนไก่กับลูกชิ้นลงไป
ใช่
ทีเด็ดอันนี้คือทีเด็ด ว้าว
ปานนั้นเพิ่นมาเพิ่นสิเฮ็ดหน่อยๆพุ่นนะ เจ้าก็มาเบิ่งซอยข่อยในเปียงใหญ่
อืม
อย่าใช้คำพูดว่าทำเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน
ไม่ได้อยู่ใน สมองเลยไหม
ใช่ โอ้คุณน่ะคุณแม่พี่น้องเอ้ยตาแซ่บบ่
โอ้ย
คุณน่ะโอ้ย ขนมเส้นมาบัดนี้ น้ำยามันบ่ค่อยข้นปลามันหน่อย ทำไมใส่น้ำหลายโพด
อันนี้ก็รอก่อน
เดือดอีกจักหน่อย
รอเดือดแล้วก็ปรุงผักใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็ใส่ผัก
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ลงไป
ตามด้วยต้นหอม
ต้นหอม
เสร็จแล้วดิเสร็จแล้ว
นั่น เสร็จแล้ว เป็นจังไดบัดเนี่ย พี่น้องเอ้ย